สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะ น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย แม่ครัววังนาคาก็พามาเที่ยว เอ่อ ขอพรที่คำชะโนดนะคะ วังนาคินนะคะ ซึ่งหลวงพ่อปู่ศรีสุโธก็อยู่ที่นี่นะคะ องค์พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ก็เป็นวังใหญ่นะคะ ที่เราได้มาค่ะ เป็นที่สุดท้ายเนาะ เมื่อกี้ก็กลับออกมาจากอ้อมกอนะคะ หรือ <coughs> เอ่อ อุทยานอ้อมฤดีเนาะ ที่เราไปเมื่อกี้นี้ค่ะ ตอนนี้ก็ต่อด้วยคำชะโนดนะคะ แล้วก็จะมีมาหลายคนอยู่นะคะ อันนี้ก็แม่หนูพร้อมทั้งแม่โตนะคะ วันนี้ก็อากาศดีไม่ร้อนไม่มีแดดเนาะ เพราะว่าตอนเช้าก็มีฝนโปรยปลายมานะคะ ตะวันหลบทางหน่อยสิลูก <laughs> เราก็เริ่มเดินเข้าไปในวังนะคะ เพื่อไปไหว้กราบสักการะขอพรองค์พ่อปู่เนาะ ที่เขามาแล้วเขาไหว้เสร็จแล้วก็เดินทางกลับก็เดินสวนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ขอพรหลวงปู่
สูงเนาะ ตะกี้ว่าขึ้นสูงกว่านี้เนี่ย
อากาศก็ดีดีช่างเป็นใจให้มาขอพรแท้เนาะ เมื่อวานนี้ร้อนร้อน ก็ใกล้จะถึงวังแล้ว ใกล้จะถึงข้างในแล้ว วันนี้ข้าพเจ้าเดือนเพ็ญแตงทองคำหรือแม่ครัววังนาคานะคะ ช่อง YouTube ช่องใหม่ ก็กำลังจะเข้ามาขอพรองค์พ่อปู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่อยู่แดนไกลมาไม่ได้ไม่สะดวกมาก็มาถวาย
ให้ลูกให้หลาน
หรือมาขอพรท่านนะคะ
หายเคราะห์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยให้เกิดเมตตามหานิยม
ชุดที่มาก่อนก็ได้ทำพิธีขอพรปู่ย่าก่อนเนาะ เราก็ต้องรอชุดต่อไป
ในหน้าที่การงานการเงิน
นะคะ
เกิดความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวของลูกของหลาน
กดสาธุนะคะ ขอให้พรที่ท่านขอนั้นสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาทุกๆประการนะคะ
ให้ทองไหลมา
อันนี้ก็มีคนมาตลอดเนาะ
ความสำเร็จทุกๆประการตามที่ลูกหลานได้ตั้งจิตอธิษฐานภายในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ
อ่า อันนี้ก็ชุดแรกนะคะชุดก่อนแม่ครัวนะคะ
ขอให้สมหวังทุกๆประการด้วยเทอญสาธุสาธุนะครับ
ก็ก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรกันสำเร็จไปแล้วนะคะ
สามารถพวงมาลัยพานบายสี วางบนโต๊ะได้เลยนะครับ
ทีนี้เราก็จะอยู่ในชุดต่อไป ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าสถานขอถ่าย ทำคลิปนี้นะคะ
ครับท่านที่มาใหม่
ไป ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ต้นประดู่ยักษ์นะคะ เพื่อไปขอโชคนะคะ อ่า ก็เดินทางเข้าไป อ่า เราก็มีคำหมากคำพูไปถวาย อ่า ปู่ย่านะคะ นี่แล้วก็มีพวงมาลัยเนาะ เราไม่ได้เตรียมมาจากที่อื่น เราก็มาหาบูชาอยู่ที่คำชะโนดนะคะ อืม ก็ฝากติดตามนะคะ วันนี้ น้ำตรงนี้ก็แห้งทุกทีเคยมีน้ำอยู่เนาะ เมื่อก่อนจะลงไปขอโชคจากต้นประดู่เนาะ ลงไปขอ ไปลูบไปอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เราลงไปเนาะ ก็จะไม่ได้โชค เราก็ขอจากข้างบนนี้นะคะ ตรงนี้เราก็มาขอพร มาขอโชคขอลาภนะคะ <coughs> ก็มีสายบุญเดินทางมาจากสถานที่ไกลๆแล้วแต่จะมานะคะ อ่า เราก็จะมากราบขอพรนะคะ องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ก็นะโมสามจบนะคะ อ่า พร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ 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 เมตตัญจะมหาราโภปิโยนาคาคันธปริตัง ศรีสุโธเสด็จญาศรีปทุมมา วันนี้ ข้าพเจ้าและลูกหลานพร้อมทั้งนาคี มาถวายคำหมากคำพู และมาขอพร ขอให้พรที่ลูกขอนั้นจงสำเร็จสมความปรารถนา ขอให้ได้เฮ็ดได้สร้าง ขอให้สร้างศาลานี้ได้สำเร็จสมหวัง ประการด้วยเถิด ค่ะอันนี้ก็แม่ครัวไม่ได้เดินตาม บรรดาแม่ๆไปทางนู้นเนาะเพราะว่าแม่ครัวก็มาหลายครั้งแล้ว เดินอ้อมเกาะคำชะโนดเพราะมาบ่อย เดือนหนึ่งมาสองสามครั้งอันนี้แม่ครัวก็เลยมาขอพรนะคะ ตรง ศาลตรงต้น มะเดื่อยักษ์เนาะ วันนี้ก็มา แล้วก็เดินมาตรง ปู่ฤาษีนะคะเพื่อที่จะมาขอโชคท่านนะคะ
ขยับลงมาเลยครับบนสะพานครับขยับลงมา ในสถานที่พิธี
ก็เดี๋ยวเราจะไปขอโชคตรงปู่ฤาษีต่อ
ขอพรครับขอพร อธิษฐานนะครับ
ค่ะเดี๋ยว
ดอกไม้พวงมาลัยใบสียกขึ้นพนมมือตั้งจิตตั้งใจให้มั่น
แม่ครัวก็จะมาเสี่ยงทายหินนะคะขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ
กระผมจะพาเข้าสู่พิธีกราบไหว้ขอพรโดยพร้อมเพรียงกัน
ว่า
ขอให้ลูกหลานทุกท่านทุกคนกล่าวตามนะครับ
งวดนี้นะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้แม่ครัวจะ
สาธ
ขอพรุได้สำเร็จไหมนะคะเดี๋ยวแม่ครัวจะเสี่ยงทายนะคะ
พุทธังเปิด
ว่ารหัสทรัพย์รหัสโชคที่แม่ครัว
ธัมมังเปิด
ส่งไปนั้นเข้าสามตัวตรงหรือสองตัวแตกนะคะก็แม่ครัวก็จะให้เม็ดเดียวนะคะ
สังฆังเปิด พ่อปู่ศรีสุโธเปิด
ก็ เลขของแม่ครัวก็จะวางเป็นโค้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะคะ
แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด
ก็ฝากติดตามช่องแม่ครัววังนาคาด้วยนะคะเพราะว่ารหัสทรัพย์รหัสโชคที่แม่ครัวให้ไปแม่ครัวก็จะไว้สร้างศาลานะคะ
เปิดโชค เปิดลาภ เปิดดวงวาสนา เปิดขุมทรัพย์
เพราะว่าศาลาเรายังไม่ทันเสร็จเนาะ
เปิดความร่ำรวย
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่
เปิดความมั่งคั่ง
วันดีเนาะ
เปิดความสำเร็จ
<coughs> วันอาทิตย์ข้างขึ้น
เปิดบุญบารมี
แม่ครัวก็จะมาขอพรจาก
เปิดหน้าที่การงาน
เจ้าปู่เจ้าย่านะคะแล้วก็มาขอเสียงทายยกหิน
ให้กับลูกกับหลาน
เพื่อ
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิ
ขอพรว่า สิ่งที่ลูกขอนั้นสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ด
ค่ะ
ตามขออนุญาตจุดที่สองลำดับต่อไปครับ แล้วเมื่อย้อนกลับมาจะมีสะพานเดินอ้อมไปยังจุดที่สาม
ก็เป็นว่าการเสี่ยงทายของแม่ครัวก็สำเร็จเนาะ
ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้ขอพรที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
สำเร็จอธิษฐานเสี่ยงทาย ก็ในความเชื่อของแม่ครัวนะคะ
พนมมือที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับห้ามโยนเหรียญลงบ่อน้ำการร่วมบุญกับองค์ปู่องค์ย่าที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขอพรของปู่ย่าแล้วสามารถตั้งใจเลยขอพรที่
แม่ครัวคิดว่าสำเร็จ แน่นอนเนาะ อยู่ที่ว่าจะ สำเร็จในเรื่องโชคลาภหรือ
กลับมาที่สะพานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ครับ
เอ่อการเสี่ยงลอตเตอรี่ นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาล
ส่วนที่สองก็ขยับลงมาถ่ายรูปถ่ายภาพแล้ว
หรือว่าจะสำเร็จในเรื่องราวพัฒนาอันนี้แม่ครัวก็
หาจุดที่ว่างนั่งรอสักครู่นะครับเพื่อจะมาส่งรอนะครับถ่ายรูปถ่ายภาพรอนะครับโอกาสได้เดี๋ยวเวลาเราจะกราบไหว้ขอพร
ยังไม่การันตีเนาะค่ะ ก็ นี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นบ่อน้ำที่ดั้งเดิมนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาจุดที่สองนะครับ
ท่านก็มาสร้างเป็น องค์พญานาคล้อมรอบนะคะ
ขอเวลานะครับเวลาเดี๋ยวเยอะเลยครับ เดี๋ยวครับนั่งรอสักครู่ครับ
รวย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 เออรวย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 
สมาธิตั้งปัจจัย ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะอ่าก็ใครที่เอาน้ำมนต์นี้ก็จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เอามาลูบหน้าลูบตานะคะเพื่อ
ในขณะที่นั่งรอก็เตรียมดอกไม้พวงมาลัยบายสีนะครับมีบายสีกับพญานาคครับเตรียมพานมาคู่บุญกับผู้เรื่องบอล
ขอโชคขอลาภเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะโรคภัยไข้เจ็บ อืม คนที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หาย
นะครับ
คนที่ ไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นว่าเสร็จพิธี นะคะ วันนี้เราก็เข้ามาขอพรปู่ย่าสำเร็จแล้ว ทีนี้เราก็เดินทางกลับเนาะ อ่ะ
มาถึงแล้วก็หาที่นั่งได้เลยนะครับ
เดินทางกลับ แม่ครัวก็จะลูบ เพื่อเอาเงินเข้าทรัพย์นะ ลูบเกล็ดพญานาคนะคะ ลูบปู่ย่าเรา
ครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับที่มีพานบายสีนะครับก็หาบายสีเข้าสู่ตัวเราเองนะครับที่มีพานบายสีนะครับส่วนมาครูบุญก็เจาะจะดูสักนิดนึงนะครับทุกอาเดนะครับพ่อปู่แม่ย่า
เราก็จะทำการ
พ่อวังใหญ่นาคา
ลูบองค์ปู่ย่าไปจนกระทั่งออกไปถึงข้างนอกเนาะ
นะครับไปตรง นะครับ
โลบเกียรติให้เพื่อนมีโชคมีลาภ เอ้า ตะวันไปกับใครอ่ะ ก็สาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามา อ่า มีโชคมีลาภกลับไปเด้อ มาเบิกทรัพย์ เบิกบารมี เปิดโชค เปิดลาภได้สำเร็จกันทุกผู้ทุกคนนะคะ สาธุ